ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญครูบาดวงดีนะครับวัดท่าจำปีจังหวัดเชียงใหม่ นะครับรุ่นแรกจอไม่มีจุดนะครับ นี่ครับ สวยสดงดงามมาก ให้ชมหลายๆมุม นะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ชุบนิกเกิลแล้วก็กะไหล่เงิน นะครับก็ออกมาแบบคลาสสิกไม่ใช่เหรียญเงินนะครับ สีคล้ายๆเหรียญเงินจริงๆไม่ใช่เงิน เป็นนิกเกิลแล้วก็ ออกไปกระไหล่เงินอีกรอบหนึ่ง เนี่ยสวยนะครับผม ความแห้งความเก่าเดิม ของสี ดูด้านหลังให้ดูขอบเหรียญ นะครับ ครูบาดวงดีท่านก็เป็นพระที่ นะครับโด่งดังด้านเมตตามหานิยมนะครับผมเคยใช้วัตถุมงคลของท่านนะครับตอนสมัยเด็กๆเป็นพยัญชนะสมัยเด็กๆก็คือก้ำกึ่งว่าจะเก็บไม่เก็บค่าโดยสารดีนะเวลาขึ้นรถเมล์ นะครับถ้าใช้พยัญท่านส่วนใหญ่ก็จะไม่เสียค่าโดยสารนะครับแล้วขึ้นรถเมล์ก็จะมีคนช่วยหิ้วกระเป๋าให้ นะครับก็เลยติดใจ นะครับคอยติดตามวัตถุมงคลท่านมาตั้งแต่สมัยนั้นแหละนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งแปด นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้ออกปีศูนย์หกนะครับ สวยมากนะครับ คมแห้งผิวแห้งเดิมๆตามสภาพเดิมนะครับ กับดำนิดเนื่องจากว่าเป็นกระไหล่เงินนะครับ มีคำกล่าวว่า นะครับอยากดวงดีนะครับกล่าวขวานกันว่าอยากดวงดีก็ต้อง ใช้วัตถุครูบาวัตถุมงคลของครูบาดวงดีนะเพราะท่านชื่อท่านเป็นโฉลกนะฮะชื่อท่านเป็นโฉลก ใช้และดวงจะดี นะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ น่าไปเลี่ยมใช้มาก สนใจนะครับก็ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม และท่านจะไม่พลาดนะครับ วัตถุมงคล ดีๆที่เราที่ร้านผมโพสต์ตลอดนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ